สวัสดีครับ เพื่อนสมาชิก INDY D.I.Y นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนสมาชิกมาซ่อม ตัวลำโพงบลูทูธนะครับ ตัวนี้กันนะครับ ปัญหาก็คือ ไฟไม่เข้านะครับ เปิดไม่ติดนะครับ ไฟไม่เข้าเปิดไม่ติดนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะใช้ไฟ ดี ซี เก้า โวลต์นะครับ ก็คือ เป็นหม้อแปลงตัวหนึ่งนะครับ นะครับ ก็เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองไฟให้ดูก่อนนะครับ นะครับ อันนี้คือ ไฟประมาณแปดโวลต์กว่านะครับ นะครับ เปิดยังไงก็เปิดไม่ติดนะครับ วิธี ตรวจเช็คเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ เราเปิด เข้ามาก่อนนะครับ เราเปิดข้างในออกมาอันนี้คือผมถอดออกมาแล้วแหละนะครับ นะครับ ข้างในเนี่ยมันจะมี ชุดที่เขาเรียกว่า ขอถอดก่อนนะครับ มันจะได้เช็คง่ายๆนะครับ ครับ ข้างในเนี่ย มันจะมี ตัว ท่านเรียกว่า สวิตช์เปิดปิดอยู่หนึ่งตัวนะครับ อย่างแรกนะครับ ไฟเข้ามาเนี่ยมันจะผ่าน สวิตช์นะครับ ผ่านสวิตช์ก่อนนะครับ อย่างแรกคือเราเช็คสวิตช์ก่อนนะครับ ว่าสวิตช์ ปกติไหมนะครับ วิธีการเช็คสวิตช์นะครับ ก็ เดี๋ยวเราตั้ง เดี๋ยวขอเตรียมมิเตอร์แป๊บนึงนะครับ ไอ้ตัวนี้เก็บก่อนนะครับ โอเคครับนะครับ เดี๋ยวอย่างแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาตั้งมิเตอร์ก่อนนะครับ มิเตอร์เราตั้งไปที่ range นะครับ ก็คือ มันไม่ค่อยจับนะครับ ที่มันมีสัญญาณเสียงนะครับ ก็คือเวลาเราเช็คเนี่ย เอา คอมพิวเตอร์แตะกันนะครับ จะมีเสียงออกมาอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า เช็คไปที่สวิตช์นะครับ แล้วเปิดเนี่ย เปิดสวิตช์แล้วไม่เสียงอย่างนี้นะครับ หมายความว่าตัวสวิตช์เนี่ย ปกตินะครับผม เดี๋ยวเราลองดูก่อน นะครับ ถอดออกมาก่อนนะครับ เปิดสวิตช์อ่า เดี๋ยวลองเช็คดูนะฮะ ต้องดังนะฮะ อันนี้คือ ไม่ดังนะครับ ไม่ดังหมายความว่าสวิตช์มีปัญหาอยู่ เนี่ยนะครับ สวิตช์มีปัญหาอยู่นะครับ เปิดยังไงก็ไม่ดังนะครับ วิธีการ test นะครับ ถ้าเกิดว่าเรายัง ไม่มั่นใจหรือว่า เรา ไม่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับ เราหา นะครับ ปากคีบก็ได้นะครับ คีบเช็คดูก่อนนะครับ คีบอย่างนี้เลยนะครับ คีบสวิตช์นะครับ ให้ต่อถึงกันนะครับ หมายความว่าเราจะเปิดสวิตช์ไว้ตลอดนะครับ เดี๋ยวเราลองป้อนไฟดูนะครับ ถ้าเกิดว่าติดแล้วเนี่ย แปลว่าสวิตช์เนี่ยเสียร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เราหาสวิตช์มาเปลี่ยนได้เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมลอง test ดูก่อน ถอด มันจะได้ เห็นไปพร้อมๆกันนะครับ โอเค เสียบไปก่อนนะครับ อันนี้ก็เสียบไฟเข้าไปแล้วนะนะครับ เดี๋ยวผมจะลองจ้ำดูนะครับ ลองจ้ำดู อ่า เนี่ยครับ เข้าแล้วนะครับ เข้าปกติแล้วนะครับ หมายความว่าสวิตช์เนี่ยมันมีปัญหาอยู่นะครับ มีปัญหาอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะต่อทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือต่อ ทั้งระบบเลยนะครับ พวกสายพวกนี้นะครับ ดูแล้วก็ ว่าเช็คดูเสียงดูอะไรนะครับ ว่ามันปกติไหมนะครับผม เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ ขอต่อสายแป๊บนึง โอเคครับ ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเทสดูนะครับ เบื้องต้นยังไม่ได้ซื้อตัวสวิตช์มาเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเราจะลองใช้ตัว ปากคีบนะครับ คีบดูก่อนนะครับ คีบแล้วก็เทสดูก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่า เครื่องทำงานได้ปกตินะครับ เราค่อยซื้อสวิตช์มาเปลี่ยนนะครับผม เดี๋ยวเราลองเทสกันเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ เข้าปกติแล้วนะครับ เข้าปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเสียงกัน เดี๋ยวเราขอใช้ ย่านวิทยุแล้วกันนะครับ
Bluetooth mode. F M mode. A U X mode. Bluetooth mode. F M mode.
โอเคครับ นี่คืออาการของ ไฟไม่เข้านะครับ ตอนนี้ก็เช็คแล้วก็ เทสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแค่ขั้นตอนการซื้อสวิตช์มาเปลี่ยนนะครับ ก็สุดท้ายนะครับสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เสียนะครับ อยากให้เพื่อนสมาชิกลอง เช็คแล้วก็ ทดสอบดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะทิ้งนะครับ เพราะว่า อุปกรณ์บางตัวเนี่ยมันอาจจะเสียไม่เยอะนะครับ เราอาจจะทำเองได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม